คลิปนี้เรามาแลวิธีการทำพุงปลาที่ว่าแกงพุงปลาทุกคนแกงยอดแย่ที่สุดในโลกนั้นทุกคนนี่วิธีการทำมันแบบนี้เลยทุกคนเอาพุงปลามาถึงมารีดขี้ออกให้เม็ดค่ะทุกคนแล้วก็เอาไปคลุกกับเกลืออีกที่อย่างเนี้ยพอหลุดขี้หมดแล้วคลุกเกลืออีกที่นึงคลุกเกลือเสร็จคลุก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 เลยเอาไปใส่ในขวดโหลหมักไว้เป็นเดือนว่างจะได้เททุกคนให้มันหอมนั่นแหละถึงจะเอามาแกงได้ส่วนในหม้อนี่แกงที่เหลือวันก่อนนะถึงเราไปเชงเม้งจะซ่องวันเราใส่ตู้เย็นไว้เลยทุกคนแล้วกลับมาถึงเราอุ่นเนี่ยพอเราได้ข้าวว่าเขาว่าแกงแต่ยอดแย่ที่สุดในโลกไงเราก็เลยมาอุ่นค่ะทุกคนอุ่นกินแล้วชาติหอมร้อยทุกคนมันแย่ตรงไหนอะมันร้อยมากๆเลยอ่ะนี่กับผักซดๆแบบเนี้ยยิงร้อยเข้าไปยัยกินแล้วทุกคนแล้วถึงมันเลือกแค่เนี้ยเอาไปอุ่นลาวนี่เก็บไว้ไว้อุ่นกินลาวทุ่มได้เปลือนี่หอมจัดอร่อยมากๆเลยทุกคนเออนี่เก็บไปลาวเอาอีกมือหนึ่งนี่มือต่อไปค่ะทุกคนก็อีว่าแย่ก็แย่ไปแต่บ้านเราอันถ้าแกงไตปลามาได้ข้าวมดมอก็ไม่อิ่มค่ะ